สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับมาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น และกันชนที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทำให้รถดูทันสมัยและมีความเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ในส่วนของขุมพลังรุ่นนี้มีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบครับ ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร สี่ สูบเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและทรงพลัง ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกันครับ มีระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมสภาพอากาศแบบอัตโนมัติ และวัสดุภายในที่มีคุณภาพสูงเพิ่มความหรูหราและความสบายในการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบเตือนจุดบอดเพื่อให้คุณและผู้โดยสารได้รับความปลอดภัยสูงสุด เมื่อพูดถึงราคาแม้ว่า Toyota Fortuner จะมีราคาที่สูงกว่าคู่แข่งบางรุ่น แต่ด้วยความน่าเชื่อถือสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้คุ้มค่ากับการลงทุนครับ หากเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน เช่น Ford Everest หรือ Mitsubishi Pajero Sport จะพบว่า Fortuner มีความโดดเด่นในด้านความทนทานการบำรุงรักษาที่ง่ายและมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่อง ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ